ข่าวด่วนชิงกิซ อัลลาซอฟจะออกจาก ONE Championship ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุน แอท สปอร์ต พี เค นึกถึงมวยพักยกจบทุกวงการต้อง แอท สปอร์ต พี เค ล่าสุดชิงกิซ อัลลาซอฟให้สัมภาษณ์กับทาง Beyond Kickboxing สำนักข่าวต่างประเทศที่ได้รับความน่าเชื่อถือที่สุดในวงการคิกบ็อกซิ่งเป็นทางเว็บไซต์ Beyond Fight มาสัมภาษณ์ชิงกิซ อัลลาซอฟก็ได้เปิดเผยมาว่าจะแยกทางกับ ONE เตรียมเข้าเจรจากับบอสชาตรีอย่างเป็นทางการเพื่อมุ่งหน้าหาความท้าทายใหม่ๆ หลังจากชกให้ต้นสังกัดมาเป็นระยะเวลาด้วยกันถึง สาม ปี ในวัย สามสิบ ปี โดยให้สัมภาษณ์กับสื่อ Beyond Kickboxing ไว้ว่าผมรู้ว่า ONE มีนักชกที่เก่งที่สุดในรุ่นของผมจำนวนมาก และผมก็รู้ว่า ONE เป็นโปรโมชั่นคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดองค์กรหนึ่ง แต่ผมไม่ชอบสัญญาที่ผมทำไว้กับ ONE เท่าไหร่ แต่ก็อยากจะขอบคุณ ONE Championship ที่ให้โอกาสผมการตัดสินใจในครั้งนี้ ไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง ผมเอาชนะสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง เอาชนะซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน จนกลายเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งที่เก่งที่สุดเมื่อเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์ส่วนมารัตกิกอเลียตเป็นคู่ต่อสู้อีกคนที่สร้างความยากลำบากให้กับผม แต่ผมก็ต้องเดินตามความฝัน อยากพบกับความท้าทายใหม่ๆ จึงต้องการยุติการทำงานร่วมกับ ONE และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของชิงกิซ อัลลาซอฟ เอาละครับ อย่างไรก็ตาม ชิงกิซก็เตรียมเข้าพบกับบอสชาตรีศิษย์ยอดธงเพื่อเจรจาในการยกเลิกสัญญาที่ยังเหลืออยู่ โดยมีกระแสข่าวว่ายอดนักชกคิกบ็อกซิ่งหมายเลขหนึ่งของโลก อาจเปลี่ยนสัญญาเข้าสังกัดของจอร์จิโอ เปโตเซียน อดีตนักชกคิกบ็อกซิ่งหมายเลขหนึ่ง เปโตเซียนก็เคยอยู่เบอร์หนึ่งเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ผันตัวไปเป็นโปรโมเตอร์ และทั้งคู่ก็เคยเป็นคู่ปรับเก่าที่เคยชกด้วยกันมาแล้วเมื่อ หก ปีก่อน แต่ถ้าเกิดนักชกที่ว่ากันว่าดีที่สุดจะออกจากรายการ ONE อย่างนี้ ในพิกัดใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้องรอดูกันว่าใครจะเป็นคนเข้ามาเติมเต็มในช่องว่างนั้นซุปเปอร์บอนจะกลับไปยืนหนึ่งได้อีกครั้ง หรือจะเป็นมาลาดที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงที่ล่าสุดเพิ่งกดสิทธิชัยน็อกที่ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ตะวันฉายเองก็ตั้งเป้าที่จะเอาเข็มขัดในรุ่นนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามก็ต้องรอดูให้ชิงกิซ อัลลาซอฟคุยกับบอสชาตรีก่อน และมาดูกันว่าบอสชาตรีจะว่ายังไง และถ้าชิงกิซได้ออกจริงๆ ทุกคนคิดว่าใครจะเป็นแชมป์คนต่อไป ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยครับ